สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กันในเกม Cereal Killer เป็นเกมที่พูดถึงเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับที่จะต้องดูแลแม่ของเขา ด้วยการนำซีเรียลมาให้แม่ของเขากิน แต่ว่าคืนนี้ซีเรียลมันหมดและเขาจะต้องออกไปซื้อมัน เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมไป
Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
หืม นี่อะไรเนี่ย
No preservatives,
เหมือน จะเป็นโฆษณาของซีเรียลสมัย
crunchy, wholesome treat, fruit and nut,
เก่า
and now coconut and honey.
ๆอ๋อมีมะพร้าวแล้วก็น้ำผึ้งด้วย
From Nature
เอาว่ะ
and Nature Valley.
ส่วนผสมจากธรรมชาติ
It's more than a cereal. Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
<laughs> โอ เคกด E เพื่อ เลือกดูเอา โฆษณาย้อนแล้ว
No preservatives,
ออกมาแล้วอ๋อดู ทีวีอยู่
crunchy, wholesome treat, fruit and nut,
โอเคขอมองไป รอบๆก่อนนะครับ
and now
อื มอันนี้อาจจะ
coconut and honey.
เอาผมเปล่ากดอะไรนะ
From Nature
เอาจู่ๆ แม่ก็เข้ามาคุย
and Nature Valley.
It's more than a cereal.
โอ้ลูกรักช่วยไปเอา ซีเรียลมาให้แม่สัก
Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
หน่อยสิได้ไหม อ่ะได้ครับ
No preservatives,
กดอะไรกด E เหรอโอเคกด E
crunchy, wholesome treat, fruit and nut,
แม่ต้องการซีเรียล นะครับเดี๋ยวซีเรียลไปให้
and now
แม่ก่อน
coconut and honey.
อันนี้เหมือนจะเป็นห้องครัวโอเค
From Nature
ซีเรียลเหรออันนี้ชามกดได้
Nature Valley.
ไหม
It's more than a cereal.
กดได้ โอเคตั้งชามแล้ว อ๋อนี่ไงซีเรียล
Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
อ่ะกดเลย อันนี้คือซีเรียลที่อยู่ในโฆษณาเหรอเอา
No preservatives,
ว่ะ
crunchy, wholesome treat,
ส่วนผสมจากธรรมชาติเอาไปแม่
fruit and nut, and now
นี่เสร็จแล้ว
coconut and honey.
หยิบมาครับ หืมเดี๋ยวนะ
From Nature
เหมือนจะต้องเติมอะไรบางอย่างลงไปอีกเหรอ
It's more than a cereal.
อ๋อเติมนมป่ะ เดี๋ยวตู้เย็นก่อนนี่ไงเติม นม
Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
ซีเรียลต้อง กินคู่กับนมนะครับ เฮ้ยว่าแต่ทำไมเกมนี้มันเดินสไลด์จังวะ ผมเดินไปข้างหน้านิดนึงแล้วแบบ
Crunchy, wholesome treat,
พอกดหยุดแล้วมันไม่หยุดอ่ะ
fruit and nut, and now
<laughs> มันสไลด์ อ่ะเออมันลื่นๆนะเนี่ย
coconut and honey.
เอาแหละใส่นมก่อนเรียบร้อย
From Nature and Nature Valley.
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับแม่
It's more than a cereal.
เฮ้ยเวลาอย่างนี้แม่กินซีเรียลเนี่ยเหมือนจะเป็นตอนกลางคืน
Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
เนี่ยคุณผู้ชมข้างนอกเนี่ย กินซีเรียลตอนกลางคืนท้องอืดนะแม่อ่ะ
No preservatives,
กินครับแม่
crunchy, wholesome treat, fruit and nut,
โอ้ยเดี๋ยวก่อนแม่
and now coconut and honey.
<laughs> ยกซดเลยเห รอ โอ้โหใจเย็นๆค่อยๆกินนะแม่นะ
And
เดี๋ยวก็ติดคอหรอกโอ้โหเอาโอเคกินเสร็จแล้วอุ้ยช้อนเต็มพื้นเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้
It's more than a cereal. Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
แม่กินเยอะมากอ่ะ โอ้ขอบใจนะจ๊ะลูกรักอ๋อได้
No preservatives,
เสมอครับแม่
crunchy, wholesome treat, fruit and nut,
ไปนั่ง นะแล้วก็ดูทีวี
and now
กับแม่ครับแม่
coconut and honey.
โอเค ต้องไปนั่งนะ
From Nature and Nature Valley.
เฮ้ยดูดูดูเดี๋ยวคุณผู้ ชมช้อนเยอะมากอ่ะแม่กินซีเรียลไปเยอะมากอ่ะ
It's more than a cereal. Nature Valley granola is not just a cereal.
อ่า แม่บอกให้ไปนั่งโซฟานะครับแล้วก็ดู ทีวีกับแม่
Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
เอ้าเข้าทีวีอีกแล้ว ดูไปแล้วอือ
No preservatives, crunchy, wholesome treat. treat.
ผมจะบอกว่าผมดูไป แล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวตลกด้วย
And now, coconut and honey.
อ่า
And Nature Valley.
ชักจะไม่ปกติแล้ว
It's more than a cereal.
เฮ้ยทีวี
So you crinkle on down to the store for Post Sugar Rice Corinko.
ฮะ ทำไมมันมีโฆษณาซีเรียลของตัวตลกเข้ามาแทรกด้วยอ่ะ อุ๊ยเริ่มจะหลอนแล้ว โอ้ยโถเอ้ยไอ้เจ้าทีวีโง่ๆนี่มันเสียอีกแล้วเหรอเนี่ยอ่าครับแม่ ลูกจ๋า ทำให้มันใช้งานได้ทีสิจ๊ะ ได้ครับแม่ ผมจะต้อง ทำให้ทีวีกลับมาปกติ ยังไงอะผมไม่ใช่ช่างซ่อมด้วยดิ smash ทีวี เอ้า <laughs> ไม่ใช่ smart นะ smash โอเคต้องทุบครับ วิถีโบราณเนาะ smash ตีทุบ ทุบเข้าไป ตีเข้าไป เออเดี๋ยวมัน ก็ดีขึ้นเองระบบรุนแรง
Nature Valley Granola is not just a cereal, it's more.
เรียบร้อยครับแม่
No preservatives, crunchy, wholesome treat,
โอ้ ขอบใจมาก เลยจ้ะลูก ได้เสมอครับแม่
fruit and nut, and now coconut and honey.
เออไหนๆลูกก็ยืนแล้วนะ ช่วยไปเอาซีเรียลมาให้แม่สักชามได้ไหมลูก
It's more than a cereal.
ได้เลยครับผม
Nature Valley Granola is not just a cereal, it's more.
โห ดูเหมือนว่าแม่เราจะติด ซีเรียลมากเลยคุณผู้ชม
No preservatives,
คือแบบกินไม่หยุด เลยอ่ะ
crunchy, wholesome treat, fruit and nut,
อ่า ไปเอาซีเรียลให้แม่ก่อน
and now
ซีเรียลซีเรียล
coconut and honey.
อ้าว ไม่มี ปกติมีซีเรียลตรงนี้นี่ มีแต่ชามเคียวชามวางก่อน
It's more than a cereal.
อ่า เอานมมาครับอยู่ตู้เย็น
Nature Valley Granola is not just a cereal,
ปะ เอานมก็ไม่มี นมก็หมดเอ๊ะ
no preservatives,
เอ่อ แม่ครับ คือซีเรียลเปิดข้างบนได้ไหม
and nut,
ไม่ได้ด้วย
now
คือซีเรียลมันไม่มีอ่ะ เย้ย อ่ะ ทำไมใช้เวลานานจังล่ะลูก
More than a cereal.
อ่า ซีเรียลมันหมดครับแม่
Nature Valley Granola is not just a cereal, it's more.
แล้วทำไมแม่มายืนข้างหลังแบบ ไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง
No preservatives, crunchy, wholesome treat,
บ้าเอ้ย ไม่มีซีเรียลแล้วเหรอเนี่ย
and nut.
อืม ไปที่ร้านขายของนะ ที่อยู่สุดถนน แล้วก็ไปเอาซีเรียลมากล่องนึง
Is not just a cereal, it's a cereal, it's more.
โอเคครับ ได้ ครับแม่
No preservatives.
แล้วจำเอาไว้ด้วยนะลูก อะไรครับแม่ เอาแบบไม่มีน้ำตาลนะ อ๋อ โอเค แม่เราเป็นคน healthy
Coconut and honey.
เออ ต้องกินแบบว่าส่วนผสมจากธรรมชาตินะจากซีเรียล ถ้าอย่าง นั้น
It's more than a cereal.
ผมต้องไปเลยป่ะ ออกนอก บ้านกัน
Nature Valley Granola is not just a cereal, it's more.
มา ครับ หืม
No preservatives,
ทำไมออกไม่ได้ละอาจจะ
crunchy, wholesome treat,
ตกใจ
fruit and nut,
ตกใจแม่ มันชอบเข้า cutscene เองอ่ะ ผมไม่ได้กดอะไรนะ มันเข้าเอง ลืมอะไรหรือเปล่าจ้ะลูก ลืมอะไรอ่ะ
It's more than a cereal.
เออ ลูกต้องมีเงินนะ อ๋อ
Nature Valley Granola is not just a cereal, it's more.
เออว่ะ กระเป๋าถือของแม่อยู่ตรงนั้นนะ
Wholesome treat,
ตรงไหนครับ
and nut,
กระเป๋าถือของแม่ คือจะให้ไปเอาเงิน
and honey.
อ๋อ นี่ไงกระเป๋า ให้ไปเอาเงินจากกระเป๋าจุ๊ย
It's more than a cereal.
กระเป๋าตกเฉย อะไรวะ
Nature Valley Granola is not just a cereal, it's more.
เก็บก่อน นิดนึงก็เอานะเกมนี้
No preservatives,
โอเคได้เงินมาแล้ว โอ้โห แล้วเงินแบงค์ ใหญ่มาก
crunchy, wholesome treat, fruit and nut,
โคตรใหญ่ อ่า ผมไปแล้วนะแม่โอเค
and now coconut and honey.
ออกไปข้างนอกกันฮะ ทีนี้เขาบอกว่าให้ไปที่ร้านขายของ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อันนี้มันทาวน์เฮาส์นี่หว่า เออ บ้านเหมือนเหมือนกันไปหมดเลย บ้านจัดสรรผมวิ่งได้ไหมเนี่ย เอาเราวิ่งไม่ได้ด้วย เกมผีวิ่งไม่ได้ เอาอีกแล้ว โอ้โหเหลือจะเชื่อ เฮ้ย ความอึดอัดเริ่มเข้ามาฮะเมื่อผมวิ่งไม่ได้ โอเค บรรยากาศค่อนข้างจะมืดมน ฝั่งขวาเหมือนจะไปได้ปะเฮ้ย เหมือนจะเจอ store ว่ะแล้วฝั่งซ้ายอ่ะ โอ้โห ฝั่งซ้ายมืดตื้อเลย ไม่ไปอ่ะ ไปขวาแหละ วิ่งเลย เอาวิ่งไม่ได้ <laughs> ไอ้ใจเรามันก็อยากวิ่งไง แล้วมันวิ่งไม่ได้ เดี๋ยวมีอะไรโดดมานะเว้ย กลัวนะเว้ย โอเค นี่ไงมาถึงแล้ว ร้านขายของครับ รีบเลย รีบเลย รีบแบบวิ่งไม่ได้ด้วยนะ รีบแบบไม่วิ่งอ่ะ อ่า open อยู่ มาครับ เข้าไปกันเลย อืมเอ้ยบรรยากาศข้างในดีสว่างเลยโอเคมีคนขาย ผมต้องตามหาซีเรียล อ่าถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นกล่องเหลืองๆนะที่แม่จะเอาอ่ะ กล่องเหลืองๆ กล่องเหลืองๆไหนวะอุ้ยจะ อ้าวแล้ว ไฟดับเฉย อะ อุ้ย มีเสียงปูปิดปูปิดด้วย เยอะ เดี๋ยวแล้วเราทำไมทั้งร้านมันกลายเป็นกลายเป็น <laughs> ซีเรียลจากโฆษณานั่นน่ะที่ของตัวตลกอ่ะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะมีเลือดด้วยเหรอโอ้ my god เจ้าของร้าน เออเป็นอะไรไหมครับอุ้ย แล้วแล้วที่หน้าเหมือนมีจมูกตัวตลกมาแปะด้วยอ่ะอุ้ยโอ้ my god อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเยลลี่ครับไม่น่าใช่เลือด <laughs> เขาคงจะไม่เป็นไรหรอกเอาแล้วทำไงอ่ะผมผมซื้อซีเรียล แบบไอ้นั่นไม่ได้แล้วอ่ะแบบที่แม่จะเอาอ่ะอันนี้มันมีแต่ซีเรียลของตัวตลกอ่ะอืม เออต้องซื้อใช่ไหมบังคับใช่ไหมโอ้โหเขียนว่า sugar ด้วยคุณผู้ชมคือแบบน้ำตาลเต็มที่เลย อ่ะหยิบมากล่องนึง เออแม่ครับผมขอโทษครับผมหาซีเรียลของแม่ไม่เจออุ้ยเจอ อะไรอ่ะ โอ้อย่าอย่าลืมอย่าลืมอะไรอ่ะ อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยโอ้ เออพี่ครับ ก่อนผมจะจ่ายตังค์อะผมว่าพี่ไปไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าไหมเอาแล้วจ่ายยังไงอะกดกด E ไม่ได้เหรอ หรือว่าต้องกดที่เคาน์เตอร์อ๋อนี่ไงก็บอกว่าให้ทิ้งทิ้งเงินไว้ที่เคาน์เตอร์กด กดอ่ะทำไมกดไม่ได้อ่ะ วัดผมกดแล้วอ่ะ กดไม่ได้อ่ะ ไอไอเงินที่ผมถือมาตอนแรกอ่ะมันหายไปแล้วด้วยคุณผู้ชมทำไงวะเดี๋ยวนะ หรือว่าผมถือ item ได้แค่อย่างเดียว ไม่ใช่เดี๋ยวนะที่พื้นนี่ก็ไม่มีวอตเอาแล้วจ่ายตังค์ยังไงอ่ะไม่มีตังค์ หรือว่าของมันอยู่ในตัวเราวะเปิดช่อง item ได้ไหมเนี่ยกด Tab กด I กดเดี๋ยวนะเลขหนึ่งเลขสองไม่ใช่หมุนลูกกลิ้งเหรออ๋อหมุนลูกกลิ้งมาโถของมันอยู่ในตัวเราโอเคได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ผมจ่ายตังค์ให้ครับอ่ะวางไปเรียบร้อยครับผมไปแล้วนะ <laughs> ยังจะห่วงตังค์อีก เข้าโรงพยาบาลก่อนไหม โอเคกลับบ้าน อืมขามาไม่เป็นไร ขากลับโดนแน่เลยว่ะคุณผู้ชม วิ่งได้ไหมเนี่ยโอ้วิ่งไม่ได้ผมก็ลืมไปเกมนี้วิ่งไม่ได้ เฮ้ย มีตัวตลกมาวิ่งผ่าน ผมว่า เดี๋ยวกลับบ้านไปต้องมีเรื่องแน่เลย <laughs> หวังว่าคุณแม่จะปลอดภัยนะ โอเค เราเดินกลับกันก่อนครับ เราถือซีเรียลอาถรรพ์มาแล้วเป็นซีเรียลแบบผสมน้ำตาลนะครับ <laughs> แม่อยากกินแบบ healthy แต่แบบไม่มี เมื่อกี้มีเสียงอะไรปะวะ ไม่มีคิดไปเอง โอ้โหวิ่งก็ไม่ได้ ว่าเอ้ย เออ อะไร อะไรโนโนอะไรไม่รู้ไม่อยู่ไปแล้ว ไอตัวตลกตัวตลกเรียกเรา อ่าเข้าบ้านก่อน
Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
โอเค แม่ปลอดภัย ใช้เวลานานจังเลยนะลูก
No preservatives, crunchy, wholesome treat,
เออมันติดปัญหานิดหน่อยนะแม่
And now,
เอาแหละขอร้องแหละลูกรักแม่ต้องการซีเรียลนะ ได้ครับ เหมือนแม่เราจะแบบ ติดซีเรียลมากเลยคุณผู้ชมคือกินไม่หยุดเลย
More than a cereal.
อ่ะ
Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
โอ้ อันนี้แบบสูตรมี น้ำตาลด้วยแม่อ้วนแน่เลยว่ะ
No preservatives,
อ่า ทำการ
crunchy, wholesome treat,
ใส่ส่วน ผสมให้แม่ก่อน
fruit and nut,
อ่ะ
and now,
โอ้ย สีลุงเชียว
coconut and honey.
โอเค เหมือนแบบเป็นของเด็กอ่ะ เอาแล้วหยิบนมมาเลยไม่ต้องเปิดตู้เย็นหรอเมื่อกี้นี้ What
Nature Valley granola is not just
หยิบนม ทะลุตู้โอเคไม่เป็นไร ใ ส่นมเข้าไป
it's more. No preservatives,
อื มโหยสีลุงสีสวยมาก
crunchy, wholesome treat, fruit and
แม่รู้แน่เลยว่าเราเปลี่ยน สูตร
and now,
หยิบมาผิดกล่อง
coconut and honey.
เออแม่ครับ ลองกินดูนะครับ สูตรนี้ อืม กินเข้าไปแล้ว
It's more than a cereal.
เป็นไงแม่ อร่อยไหมแม่ สูตรนี้
Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
กิน เยอะมากคุณผู้ชมกินไม่เสร็จเลย
No preservatives, crunchy, wholesome treat, fruit and nut.
นะเสร็จแล้ว โอ้เป็นไงแม่ อร่อยไหม ผมว่าแม่จับได้แน่เลยอ่ะ เออมันมันมีอะไรอยู่ในซีเรียลเนี่ย ฮะ นี่แม่รู้ด้วยเหรอมีน้ำตาลอ่ะ อย่าบอกนะว่าแม่รู้อ่ะ เออลูกรัก ลูกจ๋า เอาเอาเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ลอย เอาแม่ แม่ผีเข้า ผีซีเรียลเข้าสิงแม่ What the อะ เอาเอาแล้วแม่แม่แม่กลายเป็นตัวตลกแม่กลายเป็นตัวตลกเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกบ้านก่อน ออกจากบ้านเอาออกออกไม่ได้ ติดประตูทำไมประตูเปิดไม่ได้แม่ครับเดี๋ยวก่อน เอา ตายปะเนี่ย อะ restart กด R เอา เริ่มใหม่เลยโอ้โห
Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
ออกมาเริ่มตรง นี้โอเคโอเคทำซีเรียลให้แม่กินก่อน
No preservatives.
เมื่อกี้มันออกจากบ้านไม่ได้คุณผู้ชมผมว่าผมต้องหาของมาจัดการกับแม่
More than a cereal.
อาจจะเป็นมงเป็นมีดไหม มีมีดป่ะห้องครัวเนี้ย
Is not just a cereal, it's more.
เดี๋ยวนะหาก่อน มองมองมองมีแต่เครื่องปั่น
No preservatives,
อ่ากับกระทะ
crunchy, wholesome treat, fruit and nut,
What Pick up frying pan
and now, coconut and honey.
นี่ผมสามารถหยิบกระทะได้อย่างนั้นเห รอ
It's more. No preservatives,
เอาแล้วไงเดี๋ยวนะหยิบมาก่อน ดิ
crunchy, wholesome treat,
เฮ้ยหยิบได้จริง <laughs> ผมว่าต้องเกิดการต่อสู้แล้วโอเค
and now,
มาครับหยิบหยิบชามด้วยเปลี่ยนได้ใช่ไหมอ้าวเปลี่ยนได้แม่เตรียมตัวเลย <laughs> รอบนี้ผมเตรียมตัว
Nature Valley granola is not just a cereal, it's more.
มาดีเอากินเลย แม่ โอเคเดี๋ยวรอแม่โดนวิญญาณเข้าสิงก่อน
No preservatives, crunchy, wholesome.
มาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้ว <laughs> แม่โดนวิญญาณเข้าสิงแล้วแต่รอบนี้ผมมีกระทะนะเออกระทะคู่ชีวิต <laughs> เอาว่ะวิถีพับจีวิถีพับจีมาเลยแม่ผมขอโทษผมขอผมขอสักตับนี่สักตับ <laughs> แม่จะทำร้ายผมอ่ะผมผมไม่รู้ทำยังไงอ่ะขอโทษนะครับแม่ต้องตับอีกทีไหมตับตับตับนี่นี่เอาให้ชัวร์ อ้าว นิ่งไปแล้ว อ่าไงต่ออ่ะ หนีป่ะหนีออกนอกบ้าน หนีก่อนไปครับมันอยู่ไม่ได้ คุณตำรวจครับช่วยผมด้วย วอตอะไรอ่ะ เฮ้ยแม่เหรอ แม่ทำไมแม่แยกร่างได้อ่ะเดี๋ยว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 โอ้แม่มาเป็นฝูงเลยอ้าว my god เอาแล้วตายเฉยโอ้โห ใครจะไปรู้ว่าแม่มันแยกร่างได้มาเลยเราไปตั้งใจตั้งสติตีเข้าไปก่อนตีเข้าไปเออมากี่ตัวก็ตีหมดตี <laughs> อะไรกันวะเนี่ยทำไมผมต้องตีแม่ด้วยเนี่ยผมขอโทษโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาซ้ายมาขวาอย่าปล่อยให้มันล้อมอย่าปล่อยให้มันล้อมอย่าปล่อยให้แม่ล้อมนี่ไงนี่ไงตีหมดตีหมดอกเกลื่อนถนนเลย <laughs> แม่ครับผมขอโทษครับผมขอสักตับนี่ผมขอสักตับอือหือโอเค ผมควรไปไหนผมควรหนีไปที่แบบร้านขายของป่ะเออไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองหาความช่วยเหลือก่อนนะฮะ <laughs> วิ่งกันยาวๆอืม เป็นไงหมดยังเหมือนจะหมดเหมือนจะหมดเฮ้ยมีเสียงมีเสียงมาโอ้โหแม่มาอีกแล้วแม่มาเป็นฝูงเลยแม่ครับอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่ตับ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 นี่ตีตีแหลกตีแหลกโอ้ยเอาหมดเอาหมดเออผมต้องไปไหนอะทางนู้นเหรอ หรือว่าทางไหนออกข้างหลังนี่ไงมีรถบัสโอเควิ่งวิ่งเร็วเร็วขึ้นรถบัสก่อนมาเลยครับทางรอดของเราคือที่นี่ ทางรอดของเราอยู่นี่แล้วอึ๊บเอ้ยกดกดอีกดอีเออขึ้นรถบัสก่อน รอดแล้ว รอดจากน้ำมือแม่ของเราเอง เอาเฮ้ยคนขับ <laughs> คนขับก็มีจมูกด้วยโอ้เรียบร้อย เอาแล้วก็จบเลยจบแบบให้เราเดาเองนะครับว่าจบยังไง โอเคครับคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Cereal Killer เฮ้ยผมว่าหนุกดีนะครับเป็นเกมแบบว่าเล่นชิวๆอ่ะไม่ต้องเครียดอะไรมากอ่ะแต่ว่าถ้าเนื้อเรื่องยาวกว่านี้อีกหน่อยนะผมว่าแจ่มเลยนะ <laughs> โอเค สุดท้ายนี้ก็อย่างเช่นเคยนะครับนะผมขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันเอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ